ทักทายสบายดีตอนแดงเดืองาดเลยเด้อเดืองานจากหัวจากสวนนี่เดืองานจากเก็บมะกาแฟตุนมะกาแฟพี่น้อนงบรรยากาศนี่แดงพี่น้องนี่รถดนอ้ดด,ดูดด,ดดดค้นมะกาแฟเมื่อพี่น้องกำนัดพี่น้องมะกาแฟนี่กาแฟสดๆจากต้นใหม่ๆม่เลยจาหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ

ไม่ยังปูี่บีนออกจากจล้ค่ะนี่นี่นี่ก็หอยหอยสวยๆพี่น้อหอยอะไรพี่น้องดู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 สวยๆงามงามจ้ะงามบีจ้ะตอวหอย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  พูดอยู่ครูพุนาเขากองไปแล้วไปอีนี่เดือง่ายก็กินสมพี่น้องกินสมจ้าสมสุมโอจ้าบ้านเฮาเอินมาเกี่ยงพี่น้องนี่นี่นี่แซ่บรีนี่เนี่ยฮะโอ้เพิ่นเมื่อยแห้งเพิ่นเย็บกาแฟเมื่อยพี่น้องเอวยแบกกระเป๋ากาแฟ ม right? ันเอาเออเนียเป็นวบาเงียบวิค้าสงพี่เดทองบดใส่นีเอาไปหอยใบเล่าามเฉดเงินพอนะก็น้ำบาบีไปเว้ยของฝูดนก่อของเราจะไดมากขึีของเราได้เแงเสียบเลยินแ่า้กิน ไดักสอบฮะกอสัมพานแน่ไดักสอบโอ้ยบ่ได้เก็บเพราะว่านาใหญ่ได็กเกสอบโอ้ยเก่งเก่งเก่งปั๊บปักซีฟเลยมีเด้จะไเดักสอบดูฮะจะเดักสอบมา ถามมันถามเจ๊เพราะน่าเจ๊อได้จักสอบมื่อนี้หาสอบเพื่อนมาเกียงร้จนมุดุยอนสิงคับนี่ด้ได้จักสอบอบเอาละอคักคค่ดีแล้วจะได้เด้อพานแน้วันนี้ได้ดินบุื่อได้ถ้ามาดูมาสุม กางกินหมกจมอีกกรจายมึงหอกเสียบเสียบเสียบแ่บเสียบบ่เสียบบ้าบอบอบอแพี่น้องเอ้ยกวมตู้กวยาพี่น้องเอ้ยมึงผัวยังกล้ายังกล้าสออกาแฟพี่น้องเอ้ย พาไปเมืองโสกับเชอันนี้เจ้านึงนี่ผู้เดียวผู้เดียวไปซ้ำสอบแต่ไล่ไปกิโดกะากิโดนึ่งสามพันจีบเนาะพี่น้องเนาะถืออยู่ลอยลอยลอยกลัวลูกพี่น้องสามแสนจีบพี่น้องนี่นี่มุตะไส้ครูใจขอเด้อพี่น้องเด้อนี่ดิเออเย็บหวมาจองครูอยู่ น่าไปจายเฮ้ยหาฟื้นนะบ่อมาก็สอบแข็งมอบแข่งมมีมมี่ก็สอบแขงเกรก็สอบแข็งเมื่อน้นถ่ายโดนมีบ่ มาสิพาไปดูไปรบไปชมมนกาแฟสดๆในต้นพี่นอะอือยยานมาพี่นนองมาเออต้นมนกาแฟเป็นแบบลายนี่มนกาแฟพี่นนองเอ้ยเป็นเจ็บหมากซุกไปบ่ได้พี่น้องนี่มนกาแฟเจ็บหมากซุกไปบ่แล้วนี่กระใบ,บมมนเนาะพี่นอนองเนาะใบมันใบหนาตาใบามันเป็นแบบนี้พี่เ้อง Não okay. sei.